ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ครับบ่าวน้ำครับ พามาเบิงหว่านแหนะครับเด้อ เบิงพ่อเพิ่นหว่านแหครับ หว่านแหกินปลาอยู่นาครับผม
โอ้ย บ่เห็นเลยเด้น้ำ ต้นนั้นละคือมันออกหมดว่ะ
นี่ครับ กำลังงมหาปลาอยู่ครับ
บ่เห็นเลย โอ้ย มันเห็นอยู่นี่
สองคนเพิ่นหว่านแหเก่งๆ นะครับเด้อ พ่อบูนกับพ่ออ้วนครับ ครับ ผมกับแผนกเก็บปลาอยู่เทิงโคกเด้อครับเด้อ เผาปลาย่างปลา มื้อนี้มาเล่นนาครับ อากาศฮ้อนๆ พอได้แก้ฮ้อนนะครับเด้อ อยู่นำไฮ่นำนา
ทุกคนหมดแล้วเบิดยามเลย
พ่อบูนได้บ่ล่ะครับ
บ่เห็นเลย ออกมาจังแล้ว ตัวคอใหญ่ โอ้ย ออกแล้ว ตัวมันน้ำขุ่นเนี่ยแหละคือ
ผมกับมีหน้าที่ย่างปลาเผาปลา ถ่าเพิ่น กินอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ครับ นี่ ไม้ไผ่อย่างดีครับ อยู่นำท่งนำนา ช่วงโควิด
กินปลาเผาต้านโควิด
แม่น ปลาเผาต้านโควิดเนาะครับ อยู่ในเมืองเขาบ่ได้เด้
บ่แล้ว
อยู่แต่นำท่งนำนานี่ล่ะ
ต้องหากินนำ
กินกับธรรมชาติเนาะ นี่ครับ
เดี๋ยวครับ ถ่ายให้โพดตอนกิน
ฮะ
อ่างหมู่ ของเฮาสาดอยู่แล้ว
ไล่ลงแหแล้วบ่ครับ
มันสิลงหรือบ่แล้ว เฮ้ย จักมันสิลงไปจังใด บายขางมันนะ โอ้ย เหลือใจ แบบไงเด้
แต่ว่าคันมันลงมันก็จะลงไปแหตัวผมว่า
แม่นอยู่ นี่คือ จักมันสิหมุนไปจังใด
หรือมันลงหล่องตีนบ่ครับ
ลอดพื้นไปแล้ว บ่ทันอันนี้
ละมือหากินนำสระนี่แหละเนาะ แม่นี่เราผมว่ามีความสุข
บ่เห็นหมวนว่ะ
บ่บูไหนบ่
บ่ บ่ บ่ชื่อ
ได้ล่ะ ตำค่อยฟงดงรถไปนะ ไม่บอกว่าไม่เห็น นี่อยู่ใส่ปุ๊บ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
เอ้ย นี่ละ
ตัวบ่
เต็ม ดินเต็มหนาเลย พูน
คือมองสิยังวะ
หมาน หมาน หมานแล้ว
เห็นตบๆ ล่ะ
มาแล้วมันออกขอบ
โอ้ย อยู่คักเนาะ
ตัวใหญ่แฮงนะครับ ตัวใหญ่แฮง พูน โลกว่าอยู่แล้วผมว่านี่
บ่ถึงหรอก
บ่ถึงบ่
โลพอดี
เนาะ
ปลามันโล
ผมบ่กล้าถือเลย มันจะหลุดมือ พูน ตัวใหญ่แฮงครับ
พันดิ
พูน
มาอยู่นี่เรามีหมออาศัยหรอก
ห้อย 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 นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ตัวโลกว่าอยู่ครับเนี่ย โอ้ย มาเอาน้ำพามาเบิ่งครับ ปลา ตึกปลาครับ ตัวใหญ่ๆ กินข้าวปลาครับอันนี้ เอาใส่สอบ ตอนนี้ติดปลาค่อใหญ่สองสามโตครับ เพิ่น ปลานิลกะย่างครับ ปลาค่อครับข้างล่าง เดี๋ยว ลืมตัวละครับ ย่างปลาไว้ไหม้แล้ว พอแสบๆ นำปลาครับ เบิ่งพ่อเพิ่นหว่านแห สองคนเพิ่น วันนี้บ่าวน้ำก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการหว่านแหอยู่สระนำนะครับเด้อ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งสระหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ